ตายซะ เฮ้ย พี่เลี้ยนจ๋า ดีครับ โอ้โหเอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ Kitrito นะครับ วันนี้ก็มาเล่น Allain อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มาในโหมด Ranking นะครับผม กดโซโล่มานะฮะ ก็มาเจอเพนเม็ดม่วงพอดีนะ ตอนนี้จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม ไปดูในเกมกันเลยครับ ตอนนี้ก็เจอเป็น Quillen ด้วยนะ ถ้าเป็น Quillen เม็ดส้มนี่น่าจะตึงมืออยู่นะ แต่ว่าไม่น่าใช่นะฮะ คิดว่า อืม ทีมเขาเป็นนาคอสฟาร์มนะฮะ โอ้ Quillen ไปช่วยนาคอสฟาร์มด้วยนะ อ่า Quillen เอา execute มานะฮะ หืม เกือบไม่ตายแฮะ โอ้โห มีเช็คซะด้วย ดีนะไม่ล็อกหัวเอา เกินไปไหม แรงอยู่นะครับ Quillen เนี่ย ทำไปเล่นไป ผมไปนะเพื่อน ได้นะ ถ้าจะเล่น เล่นได้นะฮะ โฟกัสไปที่ mage เขาก่อนเลย พร้อมแล้วก็มาเถอะเพน สวย สวยครับจังหวะนี้ โห เพนมาได้จังหวะดีมาก เธอมาทันเวลาพอดี <laughs> เพลงนี้ต้องเข้าแล้ววะ เฮ้ย อย่านะ อย่ามีใครมานะ วาร์ปอยู่ วาร์ปโคตรเสี่ยงเลยนะเมื่อกี้ เอา dark เหรอเพื่อน ไม่เอามังกรจริงดิ สวยฮะ แต่เอามังกรคุ้มกว่านะ ผมคิดว่าเขาเปิดอยู่ โอเค เขาไม่เอาต่อฮะ ขอเคลียร์เลนก่อนได้ปะ ตอนนี้จนอยู่นะ ถึงจะได้สาม assist ก็เถอะ โอเคครับ หืม Quillen นี่เหลี่ยมเยอะจัดเลยนะ ที่เผลอเผลอไม่ได้นะเนี่ย ไม่งั้นโดน โห ระวังนะเพื่อน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ได้ปะ โอ้ Quillen Quillen สอยเทนก่อนคนแรกเลยฮะ โอ้โห Quillen ไหลด้วย โคตรเอาคนนี้ บอกเลยว่าสุดจริง ตอนนี้ต้องออกเป็นล้าง ล้างคุ้มกว่านะบอกเลย เปิดตาไม่เท่าไหร่หรอก ผมว่า Quillen ก็ แต่ซีซีเขาเยอะนะฮะ ไม่ควรเอาเปิดตานะ เมื่อกี้ Quillen ก็น่าจะเล่นไม่ได้ ถ้าเพื่อนไม่สร้างจังหวะให้ จังหวะเขาดีมากเลยนะเมื่อกี้ ระวังนาคอร์นะฮะ อะไรเพื่อน เพื่อนเช็คพุ่มแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห อยู่ดีๆเขาก็มาหาหลัง โอ้โห อยู่ดีๆเขาก็อยู่ข้างหลังคุณแล้วนะ บอกเลย โหแรงมาก ฝากด้วยเพื่อน เขาน่าจะห้าวอยู่นะ โอ้โห โทษทีว่ะ โหแรงจริงคนนี้ ลองนะเพน บนนะเพื่อน บนแตกนะ โอ้โห ตอดดีมากเลยคนนี้ เล็กๆน้อยๆนี่เอาหมดอะ Quillen ไปเติมนะฮะ เราน่าจะได้ล่างวะ ผมไม่ได้ไปนะ โอ้โห legendary แล้วด้วยฮะ ตายซะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่รอดว่ะ ไม่เป็นไรฮะ ได้ shutdown Quillen นะฮะ อ๋อ คุ้มอยู่นะ สวยครับ นาคอส โดนเพน สวย ขอไปเคลียร์ร่างก่อนนะฮะ โอเคครับ ผมรู้วิธีสู้ Quillen ได้แล้วนะ ต้องรอเขา ulti หมดนะฮะ ช่วงนั้นเขาจะค่อนข้างจะอ่อน อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ อันนี้น่าจะจริงนะ พูดตามความจริงนะ เพราะว่าถ้าเขา ulti หมดเขาเราจะเห็นตัวเขาไง จะสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยต้องระวังนะ เขาจะมาอย่างเงี้ย ช่วงเราหันหลังนี่เผลอไม่ได้เลย เฮ้ย นี่ไง เอาดิ เอาดิ สู้นะเว้ย โอ้โห แต่เขามีเพื่อนนะฮะ อะไรอะ จะลุมเหรอ เฮ้ย กันให้หน่อย กันให้หน่อย จะมาแล้ว จะมาแล้ว โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน Quillen ตัวนี้ หลอนจัด โคตรหลอนตัวนี้เลย ถอยนะ ระวัง Quillen นะเพื่อน ชอนเริ่มแรงแล้ว ใช่ใช่ หืม เทนระวังนะเพื่อน เฮ้ย ผมปิดได้นะ โอ้โห โอ้โห โคตรอภิมหา save ชีวิต จะ save เก่งไปไหนครับเนี่ย เกาหัวเลย เพน อุ้ย สวย ได้ปะ ต้องถอยแล้วนะฮะ เพราะว่าเราไม่มี ulti แล้วนะ มีเพื่อนเดี๋ยวช่วย เฮ้ย โอเค รอดอยู่ สวยครับ Quillen จ๋า โอ้โห เมื่อกี้ว่าจะกลับบ้านแล้วนะ เห็นแสง Quillen มาพอดี เลยดีนะฮะ ดีเฟกยังไวอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ไม่ออกเป็นตัดเลือดนะ เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างจะเป็นตัวไม่ค่อยดูดเลือดเยอะนะ ก็จะมีแต่มีหน้านะที่ดูดเลือด ดึงเลือดขึ้นมานะ โอเคครับ ระวัง Quillen นะ Quillen หายนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า โอเคครับ เกมเราเริ่มกลับมา ได้เปรียบแล้วนะ เพราะว่าเขาก็เสียไปเยอะนะฮะ มาดาร์กกันก่อน โอเคครับ อืม อย่างนี้น่าจะได้บนปะ ค่อยๆเล่นนะเพื่อน อือหือ โทษว่ะ แต่น่าจะได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้ตั้งใจจะล็อกนาคอสนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เสียหายเยอะก็พอละ เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ทีมไม่ครบไม่ใช่อะไร แต่ว่าเดี๋ยวเซียนนี่ค่อนข้างจะแบกอยู่นะ แบกจัดเลย โอเคครับ ก็มังกรกัน มังกรหน่อยไหม เฮ้ย ปล่อยดาร์กมาช่วยตีมังกรอะไรครับเนี่ย โอเค เราได้มังกรนะ ขอดันเลนก่อนเพื่อน เฮ้ย แช่สวยจัด บอกเลย ช็อตนี้ ลอง Quillen ก็พอ โอเคครับ โอ้โห save เพื่อนไว้ทันนะเมื่อกี้ โคตรสุด เรียกผมว่า Allain จิตสัมผัส <laughs> อุ้ย flicker โยก <laughs> บ้าเอ้ย กด ว่าจะกดลากไปข้างบนแล้วนะ เฮ้ย คีบไม่เข้าด้วย โอ้ นาคอสพิวไปไหม ตีบ้านนะเพื่อน ตีบ้าน เออ เดี๋ยวไม่จบนะ <laughs> โอเค เอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไว้เจอกันครับผม บาย